อันนี้เป็นข่าวด่วนนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่มาฟังอันนี้นะสำหรับใครที่ใช้ Solana อยู่นะครับผมขอบคุณมากนะครับในคริปโต แอดมินที่มาส่งในส่วนของ solend Protocol นะครับผมซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ solend Protocol เนี่ยคืออะไรนะครับผมมันมีอันนึงที่ผมรู้สึกไม่ประทับใจนะครับในการที่มันไม่ใช่ Decentralized นะครับผม solend Protocol นะครับผมมันมีส่วนหนึ่งที่อยู่ในส่วนของSolana นะครับผมแล้วก็ใครที่ใช้ Solana อยู่ก็อาจจะเป็นอะไรที่ต้องมาติดตามเพิ่มเติมนะครับผม สิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือว่าเจตนาการอนุญาตให้การจัดการการชำระบัญชี OTC อย่างสง่างามโดยเช่น 3% slippage นะครับผมเช่นเดียวกับเทียบกับ DEX ที่มี slippage 46% ควรทำแบบ on chain โดยไม่มีขั้นตอนฉุกเฉินแต่เนื่องจากการเร่งด่วนของปัญหาการตอบสนองจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมไม่ใช่คำนี้นะการตอบสนองเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมเขาเลยใช้ มาตรการฉุกเฉิน emergency power นะครับผม solend Lab นะครับผมที่เกิดขึ้นก็คือดึงเงินของคนที่ มีจำนวนมหาศาลหรือก็วาฬนะครับผมหรือ whale account นะครับผมเข้ามา liquidation นะครับผมหรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งอันสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่มันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่โอเคคนเรามันใช้คำนี้ได้แต่ เมื่อคุณมึงเป็นโปรโตคอลอ่ะที่มึงบอกตัวเองว่ามันคือ DEX อ่ะมันใช้คำเนี้ยว่าตัวเองเป็นคือ DEX อ่ะเมื่อเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มองได้อย่างหนึ่งนะครับผมว่าในคำพูดของ แอดมินได้กล่าวไว้นะครับผมของชูปรานะครับหรือใครสักคนเนี่ยแหละ เดี๋ยวแอดมินมี2คนอ๋อน่าจะเป็นคุณชูปรานะครับผม คือเป็นเรื่องนะครับผมที่ solend นะครับผม SLND แหล่ง lending ยอดนิยมของ Solana Chain นะบอกว่าเครือข่าย Solana มีปัญหาดังนั้นเราจึงยึดเงินของวาฬที่ลงทุนกับเรามาเป็นเงินของตัวเองเป็นการฉุกเฉินหลังขายสภาวะฉุกเฉินแล้วจะคืนเงินให้ แน่นอนว่าคนที่คอมเมนต์ตอบกลับนะครับผมทำให้เรารู้สึกว่าทรงแบบนี้เนี่ยมันไม่น่ารอดนะ Solana Raydium Phantom Wallet นะครับต่างก็กด follow solend ใน Twitter มานานแล้วเพราะตัวนี้ถือเป็นลูกรักตัวหนึ่งของ Solana เลยนะครับผมซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าบางครั้งนะครับผมที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็น domino effect ที่ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับและผมก็รู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับผม ระดับการที่ผมคาดคะเนไว้นะว่า10,000เนี่ยผมว่าคงเร็วๆนี้แหละครับผมแล้วก็ คงจะ หาเรื่องโหดพอสมควรเลยนะฮะอันนี้ต้องบอกกันให้ฟังก่อนนะครับแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของ BlockFi นิดนึงนะครับผมที่มี BlockFi กำลังประสบปัญหาความยากลำบากทางการเงินกระทบตลาดต่อนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ ค่อนข้างชัดเจนนะว่า ปัญหาของ BlockFi นะครับผมที่เกิดขึ้นที่เสียเงินไปประมาณ285 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับผมบางคนบอกว่าเฮ้ยเงินเขามีเป็นพันล้านนู่นนะมีปัญหาอะไรจริงแล้วเนี่ยปัญหาตรงส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับให้ฟังกัน เพราะว่ามีเยอะกว่าที่คิดนะอันนี้มาพูดถึงเรื่อง solend แป๊บนึงนะฮะเอาให้จบก่อน ในส่วน solend นะครับผมที่ มีการเปิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยทิศทางที่เขาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะไม่ work นะฮะอย่างรุนแรงนะครับผมซึ่งหลายคนก็มองว่าวิธีแก้ปัญหาที่ดีสำหรับคุณ ไม่ใช่วิธี นี่ไม่ใช่วิธีที่แก้ปัญหาที่ดีนะครับผมซึ่งเขาก็มองวิธีแก้ปัญหาอย่างอื่นๆนะฮะที่เกิดขึ้นเช่นกันนะครับซึ่งถามว่าสิ่งที่เขาทำในตอนนี้เนี่ยมีคนด่าเขาไหมนะครับผมต้องบอกเลยนะครับ <laughs> ว่า I don't believe the wallet นะครับผม สิ่งต่างๆที่เขาตอบนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ work อย่างรุนแรงนะครับผมแล้วก็น่าจะทำให้หลายๆคนนะครับผมมองว่า มันเสียภาพลักษณ์ไปแล้วนะฮะบอกเลยนะตอนนี้ ก็ย้ำเตือนตัวเองนะครับผมว่าอะไรก็ตามนะที่การลงทุนในตอนนี้เนี่ยอยากให้ระมัดระวังให้ดีที่สุดนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับขอบคุณข้อมูลดีนะครับผมที่ส่งต่อในเทเลแกรมของเราด้วยนะครับผมแอดมินทุกคนเลยนะครับแอดมินชูป้านะครับผมแอดมิน ทุกคนเลยนะครับผมคุณ เคียวด้วยนะครับขอบคุณนะครับ